สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org และ Facebook Live วส934 อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์จิตอาสาพระราชทานสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 และเป็นการสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลพุทธโสธร ไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการใช้โลหิตอย่างเร่งด่วน ที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตเฉียบพลัน ณ โรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจำนวน 20 นาย ร่วมกับราษฎรในพื้นที่ จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โดยร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ อีกทั้งยังป้องกันภัยทางธรรมชาติ เนื่องในโอกาสวันคล้าย วันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ป่าชุมชนบ้านมะม่วง ตำบลนนทรีย์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดค่ะ